ครับสวัสดีครับวันนี้กลับมาพบกับหนุน Channel ครับ ตอนเช้าๆนะครับวันนี้ ตื่นเช้ามาก็ บรรยากาศมันสดชื่นนะครับก็เลย มานั่งดูเหรียญกันนะครับแต่ทีนี้ว่ามาดูประวัติเหรียญ1บาทแล้ว มันมีของปีพ.ศ. 2541 นะครับที่มันผลิตออกมาก็ ถ้าบอกว่ามากก็ไม่ได้มากนะครับถ้าเปรียบเทียบกับเหรียญแต่ละปีพ.ศ. นะครับ ที่ต่ำสุดกว่านั้นก็มีปีพ.ศ. 2529 นะครับ ที่ผลิตออกมาแค่4ล้านกว่าเหรียญนะครับแต่ทีนี้ว่า ในปีพ.ศ. 2541 เนี่ยก็ผลิตออกมาก็ หลัก20กว่าล้านเหรียญเองนะครับ มันก็เป็นที่มาที่ไปว่า มันก็จะมีราคาในลักษณะนี้เกิดขึ้นนะครับถ้าเหรียญไหนที่มัน ผลิตออกมาน้อยมันก็ค่อนข้างที่จะหายากราคามันก็เปลี่ยนแปลงตาม หน้าเหรียญนะครับคือหน้าเหรียญออกมาเขาผลิตมาน้อยก็ราคามันก็เพิ่มเติมตามนั้นนะครับ ครับทีนี้เรามาดูข้อมูลกันสักนิดหนึ่งนะครับของเหรียญ1บาทนะครับ เหรียญ1บาทนะครับ หลังวัดพระศรีนะครับ ปีพ.ศ. 2500 นะครับ41นะครับยืนซีนะครับ ก็ ค่อนข้างที่จะหายากสภาพ ดีๆนะครับอันนี้ก็ถ้าบอกว่าไม่ผ่านการใช้งานตัวนี้ก็มีผ่านการใช้งานมาบ้างนะครับ ก็มาอยู่กับผมก็ไม่ค่อยได้ใช้งานนะครับ มาก็เก็บไว้นะครับ ครับเหรียญ1บาทนะครับเป็นเหรียญของสกุลเงินบาทนะครับที่ใช้ในประเทศไทยนะครับเหรียญ กษาปณ์นะครับหมุนเวียนชนิด1บาท ใช้ในชุดปัจจุบันนะครับด้านหน้านะครับเป็นภาพพระฉายาลักษณ์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับภูมิพลอดุลยเดชนะครับ ดูแล้วก็ตรงกลางก็เป็นภาพพระฉายาลักษณ์นะครับของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชนะครับ ตรงเบื้องหน้านะครับมีข้อความว่า ภูมิพลอดุลยเดชนะครับ แล้วก็ทางด้านหลังนี่ก็เป็นภาพของ ตัว อักษรว่ารัชกาลที่9นะครับ ครับเดี๋ยวเรามาดูขอบด้านข้างกันนะครับ ขอบด้านข้าง นะครับขอบด้านข้างนี่เป็นเฟืองจักรนะครับ ครับเดี๋ยวมาดูขนาดเส้นผ่าจุดศูนย์กลางเท่าไหร่นะครับ ขนาดเส้นผ่าจุดศูนย์กลางนะครับ เนี่ยครับ วัดให้ดูสดๆเลยเส้นผ่าจุดศูนย์กลางนะครับ ก็จะอยู่ที่17มิลนะครับ ครับเดี๋ยวมาดูด้านหลังกันต่อนะครับขออนุญาตนะครับ ตัดหาอะไรมาพิงสักหน่อยจะได้มองเห็นได้ชัด นะครับอันนี้คือ ของปีพ.ศ. 2500 นะครับ41นะครับด้านหลังนะครับเป็นภาพ ของพระศรี รัตนเจดีย์หรือว่าวัดพระศรี ศาสดารามนะครับประกาศออกใช้ในวันที่นะครับ วันที่8สิงหาคมปีพ.ศ. 2529 นะครับ ในปีพ.ศ. 2552นะครับกรมธนารักษ์ ได้ปรับปรุงลวดลายของเหรียญนะครับ และเปลี่ยนแปลงโลหะที่ใช้การผลิตเหรียญ1บาทเนี่ย เป็นโลหะ ไส้เหล็กชุบนิกเกิลนะครับน้ำหนักของเหรียญ ก็ลดลงจาก เดิมนะครับจากเดิม 3.4 กรัมก็ลดลงมาเป็น 3 กรัมนะครับ โดยยังมีขนาดความหนานะครับ เท่าเดิมนะครับก็คือ 17 มิลนะครับ ขนาดเส้นผ่าจุดศูนย์กลางนะครับ ครับทีนี้เรามาดู ตรงกลางก็เป็น วัดพระศรีนะครับ ศาสดารามนะครับ ด้านบนตรงยอด พระธาตุนะครับ ของวัดพระศรีนะมีข้อความคำว่าประเทศไทยนะครับ แล้วก็ ด้านต่ำลงมานะครับ ลงมาด้าน ล่างนะครับ ก็เป็นปีพ.ศ. 2541 นะครับ ถ้า ถัดลงมาอีกนะครับ ด้านล่างนะครับ ก็เป็น เลข1ไทยนะครับ ถัดลงมาด้านล่างอีกนะครับ ก็เป็นเลข1อาราบิก แล้วก็เติมคำว่าบาทด้านหลังนะครับ อันนี้คือเหรียญบาทของปีพ.ศ. 2541 นะครับ ก็ได้นำมารีวิวให้พี่น้องๆได้รับชมนะครับ แต่ทีนี้เรามาดูนะครับว่า ราคานะครับเหรียญ1บาท จะมีราคาเท่าไหร่นะครับ ราคาเหรียญ1บาทของปีพ.ศ. 2541 นี้นะครับ ก็ราคานะครับก็จะอยู่ที่ 70 บาทต่อเหรียญนะครับ อันนี้คือ เหรียญของปีพ.ศ. 2541 นะครับ ทีนี้เรามาดู จำนวนการผลิตนะครับจำนวนการผลิตของเหรียญ1บาทของปีพ.ศ. 2541 นี้ก็จะผลิตอยู่ที่นะครับจำนวนที่ 25 ล้านนะครับ200,000นะครับ 52,000 เหรียญนะครับ อันนี้คือเหรียญ1บาทนะครับของปีพ.ศ. 2541 นะครับ ครับก็เป็นข้อมูลเล็กๆน้อยๆที่นำมาฝากพี่ๆน้องๆนะครับ ก็ฝากกดกระดิ่งกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ